สวัสดีครับ คลิปนี้มาพบกับที่พิงหัวในรถแบบปรับได้นะครับ เอาไว้บริเวณข้างหูนะ ถ้าเกิดว่าท่านใดที่นอนหลับในรถบ่อยๆ หรือว่าต้องการความสบาย แนะนำตัวนี้เลยเห็นเขารีวิวค่อนข้างดี ผมก็ซื้อมาใช้งานและถือโอกาสเอามารีวิว เอามาทำวิธีประกอบเอาไปให้ด้วยนะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าเป็น Car Seat Headrest นะครับ เป็นที่พิงหัวในรถแบบปรับได้ ยืดเข้ายืดออกได้แบบนี้ เอาไว้ล็อกกับบริเวณเสาของที่พิงหัวเดิมของรถนะครับ สำหรับตัวนี้เขาบอกว่าสามารถที่จะปรับได้นะครับ แล้วก็ 360 องศาในการหมุนนะครับ คิดว่าเอาขึ้นเอาลงได้นั่นเอง แล้วก็เลื่อนสไลด์บริเวณที่พิงด้านข้างได้นะครับ เพื่อปรับให้เข้ากับแต่ละคนนะครับ vertical adjustment แบบนี้นะครับ ส่วนฝั่งทางนี้ก็บอกว่าเป็นสีดำหรือสีกาแฟ ตัวที่ผมสั่งมาเป็นสีดำโมเดล A13 นะครับ สำหรับฝั่งทางนี้ก็ด้านหลังนะครับ บอกวิธีประกอบนะครับ มี 1 2 3 4 มีส่วนประกอบอยู่ 4 ขั้นตอนนะครับ วิธีการประกอบก็ 1 2 3 4 แล้วก็การปรับนะครับ เลื่อนแล้วก็การปรับระยะห่างด้านข้าง เขาก็มีเขียนเอาไว้นิดนึง เขาบอกว่า ตัวนี้สามารถที่จะใช้งานได้กับคาร์ซีทที่เสา อยู่ในช่วง 7 เซน ถึง 18 เซนติเมตรเท่านั้นนะครับ แต่ก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหากับรถยนต์ทั่วไปนะครับ สำหรับส่วนประกอบในกล่องนะครับ อันดับแรกก็จะมีที่พิงข้างศีรษะข้างหัว บริเวณหูนั่นเองสามารถเลื่อนปรับได้ กดลงแล้วก็เลื่อนตรงนี้หานะครับ เพื่อให้อยู่ในระยะหู ที่เราพิงไปพิงมาสามารถปรับดัดได้นะ ปรับแบบนี้นะครับ ปกติก็อยู่แนวตรง ดัดได้ แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งที่ผมถืออยู่ตรงนี้จะเป็นหูขวาเมื่อเทียบกับรูปนะครับ ตรงนี้นะ ลองดูจะเป็นฝั่งทางหูขวา ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นฝั่งทางหูซ้าย ก็จะหนีบอยู่ท่านี้นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นแท่งกลางนะครับ ตัวนี้เป็น CENZIMO น่าจะเป็นยี่ห้อเขานะ เป็นแท่งกลางเอาไว้ล็อกกับเสาของที่พิงศีรษะเดิมนะครับ เอาเสามาลงตรงนี้แล้วก็เลื่อนมาประกบเนี่ยครับ สามารถกดปุ่มทั้งสองข้างเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ เพื่อที่จะให้เขาล็อกพอดี แล้วก็กดตรงพนักพิงเดิมลงนะครับ สังเกตดูเขาจะมีขีดด้วยนะ เหมือนจะเป็นระยะ นิ้วนะครับ ตัวนี้ ก็เลื่อนเข้าเลื่อนออกเป็นเบอร์นะ สามารถล็อกได้ ตรงนี้อยู่ด้านหน้านะครับ ส่วนตรงนี้ก็อยู่ด้านหลังเอาไว้แขวนถุง หรือแขวนกระเป๋าก็ได้นะครับ เขาจะยื่นออกมาแบบนี้ ถ้าไม่ต้องการก็กดเข้าไป เวลาใช้งานคุณจะต้องเอาด้านนี้มาด้านหน้านะครับ เพื่อที่จะให้ตรงนี้หันไปด้านหลัง เขาก็จะเอาไว้แขวนแบบนี้นะครับ แล้วบริเวณนี้ก็เขาจะมีตัวล็อกอยู่นะ บริเวณนี้ แล้วก็หมุดก็จะโผล่ตรงนี้ขึ้นมานะครับ คุณก็สวมแบบนี้เข้าไป จากนั้นก็เอาเข้ามา กดเข้าไปนะครับ เลื่อนล็อก แล้วก็ค่อยๆดันตรงนี้เข้ามานะครับ ล็อกเข้าไปแล้ว จากนั้นเวลาที่จะ adjust หรือปรับคุณก็กดแบบนี้เลื่อนเข้ามานะครับ เขาจะเข้ามาหนีบหู ส่วนหมุดก็จะล็อกแบบนี้ กดตัวนี้เลื่อนออกเลื่อนเข้านะครับ เลื่อนออกก็มาทางนี้ แล้วก็ค่อยๆดันออกมาเนี่ยนะครับ เขาจะได้ทรงนี้ คุณประกอบก่อนที่จะเอาไปติดตั้งก็ได้นะ จากนั้นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็ค่อยๆเลื่อนเข้ามา กดด้านหลังก่อนนะ แล้วเลื่อนเข้ามานะครับ แบบนี้ ตรงนี้ก็ล็อกอยู่ที่ตรงนี้ ถือว่า ระยะนี้น่าจะถือว่าโอเคแล้วนะครับ จากนั้นเวลาใช้งานจริงคุณก็เอาตรงเนี้ยมาสวม เขาจะมีล็อกด้านข้างอีกทีหนึ่งตรงนี้นะครับ เห็นไหมตรงนี้ล็อกไปแล้ว ก็จะอยู่ตรงนี้แล้วค่อยปรับนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเสร็จแล้ว จากนั้นอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้ ก็ล็อกเข้ามา ถือว่าเสร็จแล้วนะครับ แล้วค่อยปรับตรงนี้หาเพิ่มเติม นี่นะครับ ออกมาเป็นทรงนี้นะ พิงหัวได้ค่อนข้างถือว่าโอเคเลยนะครับ แล้ว หลังจากที่ประกอบเสร็จแล้วคุณค่อยเอาตรงเนี้ย ไปล็อกเข้ากับบริเวณเสาของที่พิงศีรษะเดิมอีกทีหนึ่ง แล้วค่อยๆเลื่อนหานะครับ นี่ก็คือเสร็จแล้วประกอบไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในกล่องจะมีถุงเล็กตัวนี้ จะเป็นคล้ายๆกับเอาไว้เสริมกรณีที่เสาของพนักพิงศีรษะเดิมของคุณเล็กนะครับ คุณก็อาจจะต้องเอามาเสริมตัวนี้เข้าไป แบบนี้นะครับ เสริมเพื่อที่จะให้เข้าได้พอดี เนี่ยผมรู้สึกว่าเขาต้องเสริมแบบนี้นะครับ สังเกตดูนะ เสริมเข้ามาเพื่อที่จะ ให้มันไม่เคลื่อนไหว เหมือนกับว่าให้มันแน่นนั่นเองนะครับ เสริมเข้ามาแบบนี้ ผมไม่แน่ใจว่าเสริมได้กี่อันนะ สังเกตจากความหนาเขามีมาให้2แบบนะครับ แบบเล็กกับแบบใหญ่ คุณก็เลือกให้พอดีกับเสาพนักพิงศีรษะเดิมของคุณ ส่วนคู่มือเขาก็ให้มาด้วยนะ แต่จริงๆผมมองว่ามันก็ไม่ได้ยากอะไร สามารถที่จะประกอบเองง่ายๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็นภาษาอังกฤษ มีหลายภาษาเลย ภาษาอังกฤษก็บอกชัดเจนระดับที่ 1 2 3 4 นะครับ เหมือนที่ผมทำไปเมื่อสักครู่นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกัน แบ่งเป็นหลายภาษานะครับ ขั้นตอนการใส่นะครับ ให้ยกที่พิงหัวเดิมขึ้นนะครับ หลังจากนั้นก็เอามาสวมเข้าแบบนี้ จริงๆก็ต้องลดระยะให้เล็กสุดนะครับ หลังจากนั้นก็เอามาสวมดูเช็คดูว่าเสาเดิมขนาดใหญ่พอหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดขนาดใหญ่แบบนี้ก็ถือว่าพอดีไม่ต้องเสริมบริเวณรอบเสานะครับ ก็สามารถที่จะใส่ได้แบบนี้ ลองสวมเข้าไปดูแล้วลองขยับดูนะครับ ถ้าไม่สั่นถือว่าแน่นพอดี หลังจากนั้นก็ดึงรูดให้สุดนะครับ อ้าออกจากกันเพื่อที่จะให้สวมเข้ากับเสาเดิมได้พอดี ตึงๆแบบนี้นะครับ คุณก็จะได้ทรงนี้ ถือว่าพร้อมเอาหัวเข้าไปวางได้แล้วนะครับ จากนั้นก็ขยับดูนิดนึง ถือว่าโอเคแล้วปรับได้นะครับ แน่นดี ผมลองขยับแล้วก็แน่นดี หลังจากนั้นก็ ลองเช็คดูด้านหน้าด้านหลังขยับดูนะครับ เพื่อให้แน่นลองอ้าออกดู ลองยกขึ้น จริงๆ ปรับได้ยกขึ้นแบบนี้ได้นะครับ ยกขึ้นไปอีกก็ได้นะครับ สามารถปรับที่บริเวณพิงรอบหูเราเพื่อให้เข้ากับใบหน้าได้ ขยับขึ้นขยับลงนิดนึง ปรับหมุนได้แบบนี้นะครับ จากนั้นพอเช็คเรียบร้อยแล้วแน่นดีทางซ้ายทางขวาก็ถือว่าโอเคพร้อมใช้งานครับ สิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือ เราจะต้องขยับปรับหัวลงนะครับ เพื่อให้แน่นพอดี ถ้าเกิดว่าคุณต้องการเสริมหมอนก็สามารถเอาหมอนรองคอบริเวณหลังเดิมมาสวมเข้าไปก็ได้ อย่างผมเนี่ย ผมก็จะเสริมหมอนเข้าไปแบบนี้นะครับ ลองเช็คดู ความหนาความบางก็ขึ้นอยู่กับความชอบเลยนะครับ หลังจากนั้นก็พร้อมใช้งาน สามารถปรับขึ้นปรับลงได้รอบทิศทาง 360 องศาเลยนะครับ